โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ยืนชิดติดขอบชานชาลามากเกินไปนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้นะครับออกจากที่รถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปแล้วและอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีโคกสลุงเป็นสถานีต่อไปครับในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางในครั้งนี้ครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าครั้งต่อไปการรถไฟได้มีโอกาสบริการให้อีกขอท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางกลับสู่ที่หมายปลายทางของท่านโดยสวัสดิภาพการรถไฟขอขอบคุณครับ ยืนชิดติดขอบชานชาลามากเกินไปนะครับ ที่สถานีแก่งเสือเต้นเป็นสถานีต่อไปครับ ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าครั้งต่อไปการรถไฟได้มีโอกาส บริการให้อีกขอท่านผู้โดยสารท่านเดินทางกลับสู่จุดหมายของท่านโดยสวัสดิภาพการรถไฟขอขอบคุณครับ